ความเจ็บปวดอย่างลึกซึ้งของบรรพบุรุษของเราก็คือการที่พวกเขาไม่สามารถติดตามรับใช้พ่อแม่ที่แท้จริง ผู้ซึ่งเดินไปในเส้นทางที่เศร้าโศกแห่งประวัติศาสตร์ ดังนั้นความหวังของมนุษยชาติคือ การที่สามารถติดตามรับใช้พ่อแม่ที่แท้จริงด้วยความจริงใจ ดังนั้นแทนที่คุณจะติดตามรับใช้พ่อแม่ที่แท้จริงที่อยู่ในตำแหน่งอันรุ่งเรือง คุณควรติดตามรับใช้พ่อแม่ที่แท้จริงที่อยู่ในตำแหน่งที่น่าสังเวช นั่นแหละที่คุณจะกลายเป็นบุตรชายบุตรสาวที่กตัญญู เพื่อที่คุณจะกลายเป็นบุตรชายบุตรสาวที่กตัญญู เมื่อคุณอยู่ในฐานะที่ยากลำบาก สิ้นหวัง น่าสังเวช หรืออยู่ในตำแหน่งที่คุณตะโกนร้องไห้ด้วยความขมขื่น คุณก็ต้องสามารถพูดว่าพระบิดา พระบิดาผู้ชี้นำลูก เพราะพ่อแม่ที่แท้จริงเดินบนหนทางแห่งกางเขนที่เจ็บปวดยิ่งกว่าพระเยซู ลูกในฐานะที่ติดตามรับใช้พ่อแม่ที่แท้จริง ซึ่งพร้อมที่จะแบกกางเขนไม่ว่าจะหนักเพียงใดก็ตาม ด้วยความยินดี ขอพระองค์อย่าได้ห่วงกังวลเพราะตัวลูกเลย คุณต้องไม่นำเอาความวิตกกังวล ความเจ็บปวดและความเศร้าโศกที่มาสู่โลกเป็นภาระกับสวรรค์ แต่คุณควรสามารถชดใช้สิ่งเหล่านั้นได้ด้วยตัวคุณเอง แล้วแล้วเราจึงจะสามารถเชื่อมต่อเข้ากับชัยชนะในระดับบุคคลของพ่อแม่ที่แท้จริงได้ ในขณะนี้ครอบครัวรับพรของเราได้กระจายออกไปอยู่ในทั่วเกาหลี แต่ทำไมผมจึงกระจายครอบครัวรับพรของเราออกไปทั่วทุกหนทุกแห่งในเกาหลี นั่นก็เพราะว่าพระเจ้าทำงานกับประชาชน สามสิบ ล้านคนของชนชาติเกาหลี ในคาบสมุทรเกาหลีทั้งหมด และพ่อแม่ที่แท้จริงก็มาเพื่อประชาชนเกาหลี สามสิบ ล้านคนในคาบสมุทรเกาหลี และทั่วทั้ง สามพัน ลี้แห่งคาบสมุทรเกาหลี ทุกหมู่บ้าน ทุกภูเขา และทุกหุบเขา และทุกพื้นที่ที่ล้วนปรารถนาจะติดตามรับใช้พ่อแม่ที่แท้จริง ทั้งนี้ก็เพราะว่าการติดตามรับใช้พ่อแม่ที่แท้จริงนั้นเป็นความปรารถนาของประวัติศาสตร์นั่นเอง ดังนั้นในฐานะลูกจึงควรก่อตั้งมาตรฐานแห่งการชดใช้ในระดับบุคคลและในระดับครอบครัว กลายเป็นตัวแทนที่เป็นแก่นสารของพ่อแม่ที่แท้จริงที่เป็นประชาชนของหมู่บ้านทั้งหลาย ปรารถนาที่จะติดตามรับใช้ได้โดยไม่รู้สึกเสียใจ แน่นอนว่าพ่อแม่ที่แท้จริงที่มาอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลาง ที่มีความสัมพันธ์กับทุกคนทางฝ่ายวิญญาณ แต่เพราะพ่อแม่ที่แท้จริงมีร่างกายเพียงหนึ่งเดียว ดังนั้น จึงไม่สามารถมีความสัมพันธ์โดยตรงกับทุกคนได้ ดังนั้นครอบครัวรับพร จึงอยู่ในตำแหน่งที่สัมพันธ์กับคนทั้งหลายในฐานะตัวแทนที่เป็นแก่นสารของพ่อแม่ที่แท้จริง พ่อแม่ที่แท้จริงมีความรับผิดชอบที่ต้องไปเกินกว่าชนชาตินี้และ แบกกางเขนในระดับโลก ดังนั้นครอบครัวรับพรซึ่งอยู่ในฐานะลูกที่แท้จริงที่กระจายอยู่ในท้องที่ต่างๆ จะต้องแบกกางเขนในระดับชนชาติ ครอบครัวรับพรทั้งหมดจะต้องกลายเป็นพื้นฐานในระดับเผ่าและระดับ ประชาชนเพื่อที่ การทำงานของสวรรค์จะได้รับชัยชนะบนพื้นฐานของประชาชนเหล่านั้น เราต้องรักพ่อแม่ที่แท้จริงโดยมีศูนย์กลางที่มาตรฐานแห่งความรักเริ่มแรกและแยกออกจากซาตาน เราต้องบรรลุถึงส่วนความรับผิดชอบที่จะไปเกินกว่า มาตรฐานของความสมบูรณ์ ในระดับโลก ภารกิจของเราสิ่งที่เราต้องทำในอนาคตก็คือการเตรียมพื้นฐานในการติดตามรับใช้พ่อแม่ที่แท้จริงและนำมนุษยชาติไปสู่ความเป็นพี่น้องเบื้องหน้าพ่อแม่ที่แท้จริง ในฐานะบรรพบุรุษที่ต้องแบกรับความรับผิดชอบนั้น เราควรจะทำให้เส้นทางแห่งกางเขนและ การถูกกดขี่ข่มเหงที่จะไปสู่ลูกหลานของเราหมดไป นี่คือภารกิจเริ่มแรกของเรา พระเจ้าสามารถปรากฏตัวในฐานะพ่อแม่และ พระผู้เป็นเจ้าแห่งสรรพสิ่งทั้งมวลได้ก็ต่อเมื่อพระองค์ยืนอยู่ในตำแหน่งพ่อแม่ ที่รวมโลกมนุษย์ให้เป็นหนึ่งเดียว บนพื้นฐานของความเป็นหนึ่งเดียวแห่งโลกของคาอินและอาเบล มนุษยชาติที่มีชีวิตบนโลกในปัจจุบัน เป็นเสมือนลูกที่มีอยู่ โดยปราศจากพ่อแม่ และนั่นคือเหตุผลที่ มนุษย์ ต่อสู้กัน ดังนั้นพระเจ้าจึงต้องปรากฏพระองค์ในฐานะพ่อแม่ และให้การอบรมมนุษยชาติว่าคนที่เจ้าต่อสู้ด้วยนั้นก็คือพี่ และเจ้าคือน้อง ไม่มีใครรู้สิ่งนี้นอกจากพระเจ้า พ่อแม่อุดมคติที่แท้จริงได้สูญเสียไปเพราะพ่อแม่ที่จอมปลอม และพื้นฐานสำหรับลูกอุดมคติก็ได้สูญเสียไป และกลายเป็นเครื่องจักรสังเวยให้กับซาตาน ดังนั้นพ่อแม่อุดมคติจะต้องปรากฏตัวขึ้นในปัจจุบัน และเวลาที่สวรรค์จะสามารถให้การศึกษาอบรมสำหรับลูกอุดมคติได้มาถึง ศาสนาที่จะต้องทำภารกิจนี้จะต้องปรากฏขึ้น และศาสนานี้ก็คือโบสถ์แห่งความสามัคคี แล้วอะไรคือความภาคภูมิใจในโบสถ์แห่งความสามัคคี เราควรภาคภูมิใจในความสำเร็จของพ่อแม่ที่แท้จริง และจากนั้นลูกที่แท้จริงต้องถูกเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน พ่อแม่ที่แท้จริงจะไม่เพียงแต่รักวงตระกูลของพ่อแม่ที่แท้จริงเท่านั้น แต่โลกและเอกภพทั้งมวล ลูกที่แท้จริงจะไม่พูดว่าผมรู้จักคนอเมริกันเท่านั้น มันไม่ควรเป็นเช่นนั้น คุณต้องไปเกินกว่าความรู้สึกทางเชื้อชาติ คุณต้องทำสิ่งนี้ในนามของพระเจ้า และการตกสู่บาปเกิดขึ้นในนามของใคร ในนามของซาตาน ดังนั้นเราต้องกระโดดข้ามเส้นทางของการตกสู่บาปในนามของพระเจ้า ดังนั้นพระเจ้าคุณจะอยู่เบื้องบนของเราและบัญชาเราโดยตรง เช่นเดียวกับที่พระเจ้าอยู่เบื้องบนอาดัม ดังนั้นแล้ว หนทางของโบสถ์แห่งความสามัคคีก็คือการขยายสายเลือดที่แท้จริงออกไปในทั่วโลก ด้วยการรวมโลกเข้าไว้ด้วยกัน โดยมีพระเจ้าและพ่อแม่ที่แท้จริงที่ไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกับการตกสู่บาปเป็นศูนย์กลางและสร้างโลกใหม่ขึ้น นั่นก็คือจากครอบครัวจะกลายเป็นเผ่า เผ่ากลายเป็นประชาชน ประชาชนกลายเป็นชาติ และชาติกลายเป็นโลกใหม่